โอ้โห เปิดมาก็สว่างคาตาเลยครับ เรียกได้ว่าขาวออร่าแบบไม่ต้องพึ่งน้ำแร่ แถมใจดีใส่ใจนักเรียนทุกคน ไม่มีอะไรจะสับประดนเลยครับ นอกจากความน่ารักของเธอ นักเรียนแม่งก็น่าแก่กว่าอาจารย์อีก คำเตือนของคลิปนี้นะครับ มีเนื้อหาการสปอยและภาพต่างๆนานา ถ้าไม่ชอบก็กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย แล้วก็ขอล่วงเลยไปเลยนะครับกับการสปอย จะเป็นอย่างไรเมื่ออาจารย์สาวสุดขาวและน่ารักต้องมาจมปากกับนักเรียนสุดเกเร จะปังหรือจะเก๊เนี่ยก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลย ก็ต้องขอเข้าเรื่องไปเลยนะครับที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เราก็จะได้เจออาจารย์สาวคนหนึ่งเนี่ยกำลังยืนสอนการบ้านนักเรียน สาเหตุที่ผิวเนียนขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าเธอก็คือนางเอกนั่นเอง เป็นอาจารย์ประจำชั้นห้องหนึ่งนะครับที่เข้ามาสอนได้ไม่นาน เห็นแล้วคุยแพ้เลยครับต้องบอกเลยว่าโคตรน่ารักไอ้คนซ้ายมือเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเป็นแค่นักเรียนธรรมดาแต่ต่อมาไอ้ตัวต้นเรื่องเนี่ยก็คือนักเรียนหลังจากนี้ ในขณะที่กำลังสอนนักเรียนคนหนึ่งอยู่เนี่ยจู่ๆก็มีนักเรียนคนหนึ่งแอบมอง ซึ่งถ้าจะเอาแบบไม่ใช้สมองเนี่ยไอ้นี่ก็คือพระเอกนั่นเองทำได้แค่แอบดูอาจารย์อยู่ห่างๆเพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็นเด็กเกเรเรียกได้ว่าเรียนไม่เข้าเล่าไม่ขาดเลยทีเดียว ซึ่งไอ้นักเรียนที่แอบมองเนี่ยมันก็ได้ชอบอาจารย์สาวคนนี้เนี่ยมานานแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเกเรก็เลยไม่กล้าเดินเข้าไปคุยกับอาจารย์เพราะว่ากลัวว่าอาจารย์เนี่ยจะไม่คุยด้วย ขอเล่าเรื่องอีกทีนะครับเพราะว่านางเอกเนี่ยมันโคตรน่ารักอ่ะพอพอพอเดี๋ยวหนังไม่จบแล้วพอหลังจากเลิกเรียนนะครับไอ้นักเรียนเนี่ยก็ได้ขอคุยกับอาจารย์เป็นการส่วนตัว อาจารย์เนี่ยก็ได้ถามนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะซึ่งไอ้พระเอกเนี่ยมันก็อึ้งไปแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าทึ่งในความสวยของนางเอกจากนั้นเนี่ยก็ได้บอกไปเลยครับว่าผมได้ชอบอาจารย์มานานแล้วได้โปรดเป็นแฟนกับผมเถอะอาจารย์เนี่ยก็เงอะงะเลยครับเพราะว่ากูไปต่อไม่เป็น ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็ได้บอกว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ได้ชอบเธอ แล้วอีกอย่างเนี่ยอายุของฉันกับเธอเนี่ยก็ห่างกันมากเกินไป แถมผลการเรียนของเธอก็แย่เนี่ยเธอรู้ใช่ไหมเอาเป็นว่าตั้งใจเรียนให้จบไป แล้วค่อยมาคุยกันใหม่ฉันจะพิจารณาอีกที แล้วก็ตามนี้เลยครับพอพูดเสร็จเนี่ยตัวอาจารย์ก็เดินจากไปไอตัวพระเอกเนี่ยมันก็สตันไปเลยครับอยู่พักหนึ่งเรียกได้ว่าของขึ้นเลยครับถึงก็กำหมัดแล้วก็ขอตัดภาพไปแบบชัดๆเลยนะครับในตอนดึกที่ห้องของพระเอกจากที่ชอบอาจารย์อยู่ดีๆแล้วพอเกิดเรื่องแบบวันนี้มันก็ทำให้พระเอกเนี่ยเริ่มเกลียดอาจารย์เข้าไส้โดยที่ตัวอาจารย์เนี่ยก็ยังงงในใจนะครับว่ากูไปทำอะไรให้มึงวะข้ามไปเลยนะครับในตอนเช้าณเวลาเรียนตามปกติ ซึ่งตัวอาจารย์สาวเนี่ยก็สอนหนังสืออยู่ โดยที่เธอเนี่ยก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องเมื่อวานนี้เลย ยกเว้นไอ้พระเอกครับที่ยังคงแค้นอาจารย์อยู่ แล้วพอเลิกเรียนเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้เลยครับต่างคนเนี่ยก็ต่างกลับบ้าน ซึ่งตัวอาจารย์เนี่ยก็เดินออกมาได้ไม่นานไอ้ตัวพระเอกเนี่ยมันก็ได้เรียกเอออาจารย์ครับเข้ามาข้างในกับผมหน่อยพอดีผมมีเรื่องอะไรจะจะถาม แต่อาจารย์เนี่ยก็ไม่ตามเข้าไปนะครับเพราะว่าไม่มีใครอยู่ ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็เหมือนจะรู้นะครับว่ากูเนี่ยจะโดนอะไร แต่พระเอกเนี่ยก็ไม่รอช้าครับถ้าอาจารย์ไม่ยอมเข้ามางั้นผมฉุดเลยละกัน แล้วก็ดึงอาจารย์เข้าไปในห้องเลยครับพร้อมกับล็อกประตู แล้วไอ้พระเอกหน้าบาบูมันก็ได้ขึ้นครูไปเลยครับยาวๆตัดสลับไปเลยนะครับที่โรงแรมในวันต่อมาไอ้ตัวนักเรียนเนี่ยมันก็ได้ขอร้องครับให้อาจารย์เนี่ยมาหา ตัวนางเอกเนี่ยก็ต้องยอมมาครับเพราะว่าไอ้นักเรียนเนี่ยมา snap เอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อย่างที่ทุกคนรอคอย อาจารย์เนี่ยก็นั่งหน้าหงอยเพราะว่าขัดขืนไม่ได้เรียกได้ว่าจอแทบส่ายน้ำกระจายเต็มห้องเลยทีเดียว แล้วก็ตัดภาพไปแบบเฟี้ยวๆเลยนะครับที่สถานที่โรงเรียนไอ้ตัวเด็กเกรียนเนี่ยก็ได้เมียสมใจ พอพักเที่ยงทีไรเนี่ยก็นัดกันมาใส่ที่ห้องเก็บของ แต่รอบนี้เนี่ยพิเศษครับเพราะไอ้พระเอกเนี่ยได้พกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่คือเซรั่มเพิ่มความเยาว์วัยที่ตั้งใจซื้อมาใช้กับอาจารย์โดยเฉพาะแล้วพอให้อาจารย์กินก็ต้องบอกเลยครับว่าแทบดิ้นลิ้นนี่รัวขึ้นมาทันทีแล้วก็เป็นไปตามทฤษฎีครับอาจารย์กับนักเรียนเนี่ยก็แทงกันยับแล้วก็ตัดสลับไปที่ตอนบ่ายนะครับหลังจากใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยตัวอาจารย์เนี่ยก็ไม่คอยนะครับรีบเข้ามาสอนต่อพร้อมกับมีอาการแปลกๆตรงหว่างขาเรียกได้ว่าชาไปทั้งร่างกายเลยทีเดียวก็คือง่ายๆครับไอ้พระเอกเนี่ยมันได้ฝังอุปกรณ์เอาไว้พร้อมกับบังคับด้วยรีโมทซึ่งพอตกดึกนะครับไอ้พระเอกกับเพื่อนรักเนี่ยมันก็ได้มาที่บ้านนางเอกก็แทบไม่ต้องบรรยายเลยนะครับเพราะว่านางเอกเนี่ยก็เดินเข้ามาไอ้ตัวพระเอกเนี่ยก็เริ่มทันทีบอกอาจารย์ครับว่านี่เพื่อนใหม่ผมแล้วก็สมหวังดังใจครับเพื่อนใหม่เนี่ยก็ช่วยกันตีป้อมยาวๆไปเลยครับจนถึงเช้าแล้วหนังเนี่ยมันก็ได้ตัดจบไปเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องที่ผมนำมาสปอยให้ฟังในวันนี้บอกเลยนะครับว่านางเอกเนี่ยถึงจะทำหน้าโกรธแต่ก็ยังอยู่ในโหมดคนน่ารักก็ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย